ไม่มีงานไม่มีเงินจะขอวีซ่าเชงเก้นนะคะ มาเที่ยวที่ยุโรปได้ไหมตอบเลยว่าได้ค่ะ แต่ว่าเราต้องมีสปอนเซอร์
ไม่ใช่สปอนเซอร์นี้จ้า
แล้วสปอนเซอร์คืออะไร สปอนเซอร์ก็คือคนที่จะ support ค่าใช้จ่ายให้เรามาเที่ยวยังยุโรปทำได้ทั้งวีซ่าเยี่ยมเยียนแล้วก็วีซ่าท่องเที่ยวค่ะ แล้วใครที่จะสามารถมาเป็นสปอนเซอร์ให้เราได้บ้างนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาติสามีภรรยาแบบนี้นะคะ พูดง่ายๆว่าความสัมพันธ์ยิ่งใกล้ชิดก็จะสามารถสปอนเซอร์เราได้ง่ายขึ้น แต่ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างห่างไกล เช่น เป็นญาติห่างๆ เป็นเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องอธิบายความสัมพันธ์ให้มันชัดเจนว่า เฮ้ยทำไมเป็นญาติห่างๆทำไมเป็นแบบเพื่อนกันแล้วต้องมาสปอนเซอร์ให้กัน มันมีความจำเป็นยังไง แล้วมีเงินเยอะมากมายแค่ไหน เรื่องเงินเนี่ยคือเรื่องสำคัญมาก แขบอกเลยว่า ถ้าเราไม่มีงานไม่มีเงินสปอนเซอร์เราต้องมีงานต้องมีเงินค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ และในบางประเทศนะคะเขาก็มีการกำหนดด้วยนะว่าคนที่จะเป็นสปอนเซอร์ได้เนี่ยเป็นได้แค่พ่อแม่พี่น้องหรือว่าเป็นสามีภรรยาเท่านั้นก็มีนะคะ แต่ยังในประเทศสวิตเนี่ยเขาบอกเลยว่าได้ทุกอย่างจ้าเป็นใครก็ได้ขอแค่มีเอกสารแสดงความสัมพันธ์ชัดเจนค่ะ แล้วเอกสารที่ใช้แสดงความสัมพันธ์ต้องเป็นอะไรบ้าง ส่วนมากนะคะ ก็จะเป็นทะเบียนบ้านใบเกิดนะคะ และถ้าเราไม่มี2อย่างนี้ก็ใช้เป็นรูปภาพก็ได้ เช่น สามีภรรยาแฟนกันอย่างเงี้ยค่ะ สามารถใช้แชทใช้รูปภาพได้ และมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือจดหมายแนะนำตัวค่ะ เราควรจะมีการแนะนำตัวว่าเราเป็นใครทำไมถึงสปอนเซอร์ให้ แล้วเราเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้าง ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะคะ กรณีที่ไม่มีงานไม่มีเงินเนี่ย เราควรจะขอเชงเก้นวีซ่าไปเที่ยวในระยะเวลาสั้นๆ ที่ไม่ยาวนานมากนะคะ เพราะถ้ายาวนานมากเกินไปเขาก็จะมองว่าโอ้โห งานก็ไม่มีเงินก็ไม่มีอะไรจะไปเที่ยวได้นานขนาดนั้นแบบนี้นะคะ อันนี้สำคัญมากๆค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ไปเที่ยวในระยะเวลาที่ไม่นาน แล้วถ้าเราไม่มีงานไม่มีเงินแต่มีแฟนส่งให้เป็นประจำเนี่ยก็ถือว่าโอเคค่ะ